Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องออมเล็ตคิดขับวันนี้ออมเล็ตจะมารีวิวของที่ออมเล็ตหาตั้งนานก็คือ
อะไรคะ
อยากกิน
มันชื่ออะไรคะ
โยเกิร์ตสมูทตี้
มันมีอะไรบ้าง
มันเป็นแบบก้อนๆอ่ะเดี๋ยวออมเล็ตแกะให้ดูแต่จะเหลือบางคนไหมโอเคไหม
อะไรอ่ะ ได้
มา
เดี๋ยวมันมีหลายรสเลยนะออมเล็ตทำไมต้องเอาสีนี้อ่ะ
เอารสนี้รสนี้อร่อย
ตอนนี้มันมีอะไร
รสนี้อร่อยกีวี
มีบลูเบอร์รี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่กีวีและอันเนี้ยกล้วยแอปเปิลอะไรของโปรดออมเล็ตทั้งนั้นเลยไม่ใช่หรอ
ไม่อันนี้ของโปรดกว่า
ของโปรดกว่าเหรอเฌอเบ็ทใจเย็นค่ะ
นี่นะเดี๋ยวออมเล็ตจะแกะให้ดูเลย
เฌอเบ็ทอย่าส่องตาแม่อู้ค่ะ
จะตา
อือ
โอ้ออมเล็ต มันคืออะไรไหนดูซิมันมีอะไรบ้างมีกี่เม็ด มี10 เม็ดเองมั้ง
มีหลายเม็ดเลยไม่เกิน10 เม็ดเลย
เท่าไหร่เนี่ยทำไม39 บาทเลยนะออมเล็ตนะ โอ้ออมเล็ตกินของแพงเลยนะออมเล็ตอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อร่อย ไหน
ออมเล็ตเป็นขี้กากหรือเปล่าเนี่ยลูก
คิดจากอะไรนะ
อ๋อโดนอะไรก็ไม่รู้
น่ารักสีม่วง
เป็นไงรสชาติเป็นไงไหนขอดูหน่อยค่ะ
เนี่ยลองชิมนะ
ออมเล็ต present มาค่ะว่ามันเป็นไง
ผลไม้
ไม่หมายถึงว่าข้างในมันเป็นแบบ เป็นยังไง
ขอลองชิมหน่อย
เฮ้ย
ขอลองชิมหน่อย
ข้างในมันก็เหมือนข้างนอกเลยอะ
ขอลองชิมหน่อย ขอลองชิมหน่อย
แต่จะแบบพิเศษกว่า
ขอลองชิมหน่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอลองชิมหน่อย
ให้น้องชิมหน่อยสิ
ขอลองชิมหน่อ
แป๊บนึง
ย
ให้น้องชิมหน่อยออมเล็ต
ก็แป๊บนึงได้ไหมล่ะ ต้องคนที่เป็นเจ้าของต้องหยิบให้
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะออมเล็ตพูดกับน้องดีๆไม่ได้หรอ ไหนดูดิเฌอเบ็ทเป็นไงรสชาติเป็นไงคะ รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงลูก ไม่อร่อย
อร่อย
อร่อย
แม่อูลองชิมไหม
แม่อูลองกินอ่ะ อือหือ
แต่มันไม่
โอ้ยเปรี้ยวมากออมเล็ต
มันเหมือนคอนเฟกที่แม่อูกินเลย
ออมเล็ตอะไรออมเล็ต ไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นว่าผลไม้อ่ะ
อันนี้มันเป็นก้อนแบบคือเขาทำมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อบแห้ง อบแห้งรวมกันมาแบบ ให้มันเป็นเม็ดหลายเอ้ยเป็นเม็ดอ่ะอัดเม็ดอ่ะ อบแห้งมานะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นพวก
มันลูกอมแบบเล็บอะ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะเน้นๆคือเป็นกลิ่นนี้เลยนะ แต่ว่ามันเปรี้ยวมากนะ
เฮ้ยเชอพอแล้วของตัวเองยังไม่ให้พี่กินเลย
เอาไงเฌอเบ็ท ของเฌอเบ็ทเอาอะไรอู้เธอเอาสองอันเลยเหรอ
ไม่ให้แม่อูเลือกว่าแม่อูจะเอาสีไหน
สีม่วง
โอเค
ออมเล็ตกินจะกินให้หมดเลยใช่ไหมขออีกเม็ดหนึ่งได้ไหม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยแต่
ทำไมไปให้หนูบ้างเลยอ่ะ
ให้น้องกินด้วยค่ะ
ไม่ น้องไม่แบ่งลูกลูกก็ไม่แบ่ง ที่โรงเรียนนะน้องเอาขนมมาไม่แบ่งลูกเลย
ตอนไหน
ขนมอะไร อันนี้โกรธเหรอ
เอาเจ้าพี่เม็ดบอกว่า
อันนี้แค้นเหรอหรือว่าไง
ตอนนั้นอ่ะ พี่ตอนนั้นอ่ะ ตอน3อ่ะพี่อมเรตอ่ะเขาบอกว่ามาเซเว่นอ่ะพี่เมย์ว่าเอ้ยเสียตังค์แล้วพี่เมย์ตอนสุดท้ายพี่เมย์เขาจะมาแย่งตังค์เขาพี่เมย์เขาจะมาแย่งขนมหนูอีก
อ้าวมันคือยังไงออมเล็ต
มาดูไม่เข้าใจ
เธอไปแย่งขนมน้องก่อนอะ
เรื่องอะไร
ออมเล็ตต้อง
เอาแต่ตอน3อ่ะที่พี่เมย์อ่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับตอนนี้
ไม่ แต่ตอนที่มาเซเว่นอ่ะ
เงียบ
พี่เมย์อ่ะบอกมามาว่า
เงียบเงียบนะ
ให้น้องพูดก่อน
บอกมามาว่า ไม่อยากซื้อเยอะมันเสียตังค์แล้วหนูซื้อเยอะแต่ว่าตอนที่มาโรงเรียนอ่ะพี่เมย์เขาจะแย่งหนูอยู่ดี
ก็กินอยู่ดีใช่ไหม
กินอยู่ดีอะไรโอ้โหเอาไปโรงเรียนจะไปกินหมดตอนอนุบาล3อ่ะ
นี่เธอรื้อฟื้นความหลังอะไรกันขนาดนี้
รู้ไหม ตอนป.3 เอ้ยตอนที่เราอยู่อนุบาล3อ่ะลูกอ่ะเป็นคนเอาขนมมาให้น้อง เอาทั้งโอริโอ
เหลือมา
เหลือมาให้หมดเลยเกือบทุกวัน
ทำไมต้องเหลือให้ด้วยอ๋อรู้แล้วทำไมเฌอเบ็ทอ้วน
ซื้อไก่ สไปซี่ให้
รู้แล้ว ออมเล็ตนี่เอง เอาขนมมาให้น้องกินตอนเย็น ดูเด็สภาพ ดูร่างทองหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือร่างจริงแล้วนะ
ไม่ถ้าหนูพูดจริงอ่ะ
อ่ะน้ำหนักเท่าไหร่บอกเขามา
39
30นะคะ ออมเล็ตน้ำหนักเท่าไหร่คะ
39
ไม่พี่เบส41ใช่ไหม
เออใช่ ออมเล็ตดูผอมมากเลยนะ แต่น้ำหนักน้อยมากไปทุกคน
คือกับเนื้อจาก41 เหลือมากเยอะมากสุดในโลกชีวิต
เอาอะไรอีกไหม เอาอะไรอีกไหมคะ เอาอะไรอีกไหมคะ
ในชีวิตนี้เลยในชีวิตนี้เลย
เอาอะไรคะลูกหยิบ
ในชีวิตนี้เลยในชีวิตนี้เลย
เออเออ
ในชีวิตนี้เลยในชีวิตนี้
เออ เออ
ในชีวิต
พอหรือยังเหนื่อยแล้ว เฮ้ย ออมเล็ต เอาอะไรดี อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เนี่ย
ไม่เหรอ
บับเบิ้ลอะไรก็ไม่รู้
ไม่เหรอ
ใช่
อันนี้เหรอ
ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวลูกข้างๆ ใช่ใช่
โอ้ยยังไงมันก็มีลูกอมหัวใจ
โอเคนะคะทุกคน ออมเล็ต
นี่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 
เอาอะไรเพิ่มไหม เดี๋ยวแม่อูจะไปจ่ายตังค์แล้วนะ
ไอโชโก้
โอ้โห ออมเล็ตไร้สาระมากลูก
เอาแค่นี้
เอาแค่ ฮะ เชเวตอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เชอร์เบตโคตรแพงเลย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พอแล้วลูกพอแล้ว โอเค เอาอีกคนละอย่าง เฮ้ยแต่ออมเล็ตพอแล้วเนาะ เพราะว่าออมเล็ตกิน
ไม่เอา ของน้องก็แพงมากเลยนะ
แพงจริงแหละ แพงจริง โอเคปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
แพงกว่าลูกอีกด้วยแพงกว่าลูก2-3
ออมเล็ตคะ
เท่า
อ่ะให้เท่าไหร่คะ10 เต็ม 10
ให้สิ
ให้10เลยเหรอ โอเค ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
แต่
ทำหลังมาดูทำหลังมาดู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็น
กำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ มาดูหมูเด้งกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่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 